มาชิกชาว AF นะครับ
สวัสดี ครับคุณนัทคุณโบคุณพะแพงคุณมิวสิกและคุณตี วันนี้นะครับที่มาเห็นบอกว่าเราจะมีทาง True เนี่ยมี Reality Game Show แบบใหม่ชื่อว่า The Master เป็นยังไงครับ
ใช่ครับ
อาสาพูดนะ
สำหรับ The Master นะครับก็เป็น Reality Game Show ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แชมป์ชนแชมป์ชิงเงินล้านก็โดยมีแชมป์แล้วก็รองแชมป์จาก AF ทั้ง 5 ซีซั่นนะครับ รวมถึง Popular Vote อีก 5 คน เข้ามาประชันฝีมืออวดทักษะกันทางด้านดนตรีนะครับ โดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะได้มีส่วนร่วมคิดโชว์ที่จะไปแสดงในแต่ละ week ในคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ แล้วก็จากบ้าน AF เนี่ยที่เราเรียนกันเนี่ยครั้งนี้เราจะทำงานกันเป็นมืออาชีพมากขึ้น โดยจะมีเขาเรียกว่า The Master ในด้านดนตรีของวงการเข้าไปช่วยดูด้วย
แชมป์พีรพลไปด้วยป่ะครับ
ไม่เกี่ยว
ครับ
แล้วคุณโบมีการฟิตซ้อมอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะก็ตั้งแต่พวกเราออกจากบ้านมาก็มีมินิคอนเสิร์ตมาเรื่อยๆก็เหมือนเป็นการซ้อมไปในตัวค่ะ แต่ว่าก็มีเรียนเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็ช่วงนี้พวกเราก็พยายามรักษาสุขภาพ เพราะว่าจะกลับเข้าไป ฟิตหนักสำหรับการโชว์อีกรอบ
แล้วสำหรับพะแพงนี่ก็แต่งรถรอเลยใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะเราฝึกซ้อมอะไรบ้าง
หลังไมค์
แล้วตีเป็นไงครับ รู้สึกว่า ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วรู้สึกดีไหม
ก็ดีใจครับตอนแรกจริงๆผมก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะได้เข้ามา เพราะว่าคือผมเองก็ไม่ได้ติด1 ใน 2นะฮะก็คือก็ต้องผ่านการโหวต ก็คือการโหวตเนี่ยคือศิลปิน AF พี่ๆ AF ก็มีค่อนข้างเยอะมากก็ ผมก็ถือว่าโชคดีแล้วก็
ทำไมน้อยใจขนาดนี้โอ้โห ตลอดเวลาเลยน้อยใจพูดจาน้อยใจตลอดเวลา
จริงเหรอครับ ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพวกผมนะครับ
โอ้โหน่ารักมากนะฮะแล้วเป็นยังไงบ้างระยะเวลาในการประกวดมันจะมีวันไหนถึงวันไหนครับ
ก็ตั้งแต่วันจันทร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ค่ะคือวันจันทร์นี้นะคะจนถึงวันที่ 21 มีนาคม รวมทั้งหมด 4 อาทิตย์ก็คือเจอพวกเราได้อย่างจุใจ 24 ชั่วโมงตลอด 4 อาทิตย์เลยค่ะ
ไม่ต้องนอนกันเลยนะครับหนังสือหาไม่ต้องอ่าน
ไม่ใช่ ก็เป็นกำลังใจพวกเราก็ต้องนอนได้
แล้วเล่นละครช่อง3เป็นไงบ้างตี
ก็เริ่มถ่ายแล้วครับ ถ่ายไป2ซีนครับ
สนุกไหมครับเรื่องอะไรนะ
เรื่องมหาชนชาวแฟลตครับ เล่นกับแจ็ค F4
ตัวป่วนชัวร์
นะคะก็ติดตามได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเขา AF ได้นะคะก็เริ่มเข้าบ้านวันจันทร์กันนี้แล้วนะคะติดตามได้เลยนะคะ
กับ The Master นะฮะวันนี้ขอบพระคุณทุกคนครับ
พิธีการแล้วก็เครื่องประดับจากมิมี่ XOXO และเจนนิเฟอร์ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาล้านลาและอัปเดตกับข่าวบันเทิงนะฮะกับรายการสีสันบันเทิงสดเวลาเดิมบ่าย 2:30 นที่ช่อง 3 วันนี้พวกเราสวัสดีครับ